ข้าวเหนียวมะม่วงประตูท่าแพครับทุกคน อันนี้ขายกล่องเท่าไหร่อะครับ กล่องนี้ห้าสิบคือทั้งข้าวเหนียวทั้งมะม่วงเลย โอ้โหกล่องใหญ่อยู่นะเนี่ย อันนี้คือแม่ค้ากำลังปอกมะม่วง
สับปะรดค่ะ
เอาสับปะรด <laughs> เห็นมันเหลืองๆเหมือนกัน <laughs> โอ้ นี่ ดูครับร้านเขาแบบผลไม้แบบ
มะม่วงนี่เขาโลหนึ่งหลายบาทนะพี่น้องนะ
หลากหลายเลย พวกนี้กล่องเท่าไหร่อะครับ
ราคาเดียวกันหมดค่ะยกเว้น
ห้าสิบ
ราคาเดียวกัน
ใช่ค่ะยกเว้นแม่ค้านะคะ
โอ
เอ้ยทำไมค้าห้าสิบผมเหมาเลย
้
ก็อย่าง
โอ
เฮ้ย้
แม่ค้าโลละห้าแสน
แซวแซว ห้าแสน
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
นี่ครับกล่องละห้าสิบ ทั้งร้านครับทุกคน อือหือ อันนี้เขากำลังทำ ข้าวเหนียวมะม่วงครับ นี่สั่งไปหนึ่งกล่อง
อันนี้เขาเรียกมะม่วงอะไรครับ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นเนี่ย
ความอร่อยอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่แม่ค้า
ถูก